ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
<chuckles>
พูดจริงว่าเนี่ย
จริงโอ้ต้องมั่นใจเหมือนพีชสิครับ ตีเข้ม โอป้าซาลังเฮอะค่ะ
ดูกันแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ชอบมากเลย
คือปากเรียกปากแจ๋วนะ
ปากจะ เล่นบ่อยๆนะคะ
เป็น
ชอบ
character หนึ่งที่ไม่ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลย
น่ารักมาก ชอบ
ถ้าตัวถ้าถ้าตัวโอมเองเนี่ยคงคงไม่คงไม่อย่างนั้นไม่ได้
อ่า
คงจะโดนสากแม่ค้าก่อนอะไรใช่ไหมฮะใช่โดนร้านยำด้วยตอนแรกก็คิดว่า เราเล่นแบบนี้เราก็ดีไซน์กันจากผู้กำกับอะไรเงี้ยผมก็ว่าก็เป็นอีก character หนึ่งที่เป็นผู้ชายที่ปากจัดหน่อย แบบมีความเป็นเป็นพิษหน่อยอะไร
ดีนะคะ สนุกดีค่ะ ชอบ
ใช่ไหมครับวันวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับสองทุ่มใช่ครับสวยครับ ไปไปเกาะมาครับ
พี่โอมต้องเป็นไกด์แล้วแหละ
อะไรนะครับ
พี่โกพี่โอมต้องเป็นไกด์พาเที่ยวตราดแล้วแหละ
พาไกด์ได้เลยยินดีครับยินดี
พี่นิวจัดทริปเลยพี่นิว
วันไหนก่อน
ทริปครับ
จัดทริปผ่าตัดค่ะ
จัดทริปตราดตราดค่ะ เรามีไกด์แล้วพี่นิว
ครับผม ว่าที่ว่าที่ ทานข้าวทานปลากันหรือยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
ไม่ทานปลาด้วยก๋วยเตี๋ยว
See you tomorrow, Bill. See you tomorrow.
Tomorrow
Yeah, at the cinema.
อ่า มีเอ่อแล้วเป็นนาย
Love and Yeah, love at nine. You forgot?
ไม่มี
<laughs>
อ่าตอนพอก่อนเดี๋ยวเป็นนายพรุ่งนี้ใครไปบ้างครับเนี่ย
ไปค่ะ
ขอคิดดูก่อน
จองไม่น่าทันนะ
<laughs>
เป็นบัตร วี ไอ พี หน่อย
นี่
จะไปนั่งยืนอยู่ข้างหน้าไม่มีที่นั่งยืนเป็นบัตรยืน มีตั๋วยืนนั่งตักก็ได้
อุ้ย
โอ้ผมก็เลิกไปไล่
บาเลอร์บาล่าที่ถึงน้องพับผีอีกแล้ว
อะไรนะครับ
ตัวเต็มห้องน้
ตัวเต็มห้องน้ำตัวเต็มห้องน้ำ ครับผม เช้านะครับ วอล์กไหนครับ
ตะวันเที่ยว
อ๋อ ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ของฝากเรียบร้อย ของฝากผมผมให้
<laughs>
ครบ
โอ้ โอ้
แกล้งกันนะ ใช่ใช่แกล้งกัน ชาวเชียงใหม่อะครับ ถ้าถ้ามีอยากได้อะไรดีครับ
ไส้อั่ว
เอาเป็นหนุ่มเชียง ไส้อั่ว ตายละ
คิดหนักแล้วอ่ะ
คิดหนักเลย
แคบหมูอะไรอย่างเงี้ย
Where you from?
สิงคโปร์
Singapore.
อ่ะ from เวียดนาม
เวียดนาม
Xin chào.
I'm from Thailand. I'm from Thailand.
พี่โอ สิงคโปร์
เรียกว่า
เอาไปหมดเลยแม่
ขอรวบรวบตัว รวบตัว โกยไปด้วยกัน
อุ้ย
ใส่กระบะไปด้วยกัน
ใส่กระบะ
เปรียบเทียบแบบภาพ
ใส่กระบะเลยเหรอลูก
ไปที่นี่หันไปให้แฟนบอยหน่อย
<laughs>
โอเค เดี๋ยว จะต้องไปเตรียมตัวแล้ว เดี๋ยวจะได้วิ่งขึ้นเครื่องซะก่อน โอเคนะฮะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้
ขอบคุณนะครับผม
ถ้าใครมีบัตร
เดี๋ยวแม่ก้องจะถ่ายทอดผ่าน TikTok นะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปรอ TikTok
กรุงเทพนะฮะ
bye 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 bye
ได้ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
See you tomorrow. See you tomorrow.
Hope you enjoy Thailand
Okay, thank you.
ครับผมเจอกันครับ ออกได้แล้ว แล้วเจอกันนะครับผม
เจอกันนะคะ
กลับบ้านดีๆนะครับ
เจอกัน
แล้วเจอกัน
ค่
นะคะ
นะฮะ
ะ บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
เจอกัน
พรุ่งนี้ไปสนุกด้วยกันนะครับ
ฝากดูแลฝากดูแลแต่ละคนด้วยนะที่บินมาฝากดูแลด้วย
นั่นน่ะไปแล้วค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ
ข่าวร้ายครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
บัตรเทียบเลยครับ ผมไปแล้วนะ
bye bye ค่ะ bye bye ค่
ทานข้าวทานปลา
Bye bye.
บ๊ายบายครับ
ได้ครับ
<laughs>
It's so cute.
ไม่ทัน พี่นิว
พี่นิวบ๊ายบายค่ะ
บายบาย
เจอกันนะฮะ
เจอกันนะคะ
เดี๋ยวไปหลับบนเครื่อง
<laughs> มันจะ